ซื้อกล้วย อยู่เมืองไทยไม่ต้องซื้อกล้วย มาอยู่เมืองนอกซื้อกล้วยกิน เอาเข้าไป โอเค นะคะ แล้วมีอะไรขนมเค้กคุณตานะคะ แข็งเป็นไอศครีมเลย แล้วก็มีหมู หมูอะไรของคุณตาไม่รู้นะ หมูทรงเครื่องของเขาที่สำเร็จรูปอะนะคะ แล้วก็มี กุ้งค่ะ กุ้งยายปลาซื้อมาไว้สำหรับทำผัดไทยอะไรเงี้ยให้คุณตากินนะคะ หมดแล้ว แค่เนี้ยของแค่นี้หมดไปตั้ง70กว่ายูโร มา เรามาเก็บของกัน น้อง โอ้ย ประสาทละ ป้าจะเก็บ ของ ที่ตั้งไว้ก่อน นะฮะ มีนม เก็บนม นมจืดยายปลากับคุณตากินกันทุกวันนะฮะ นมจืด นมจืด แล้วมีอะไรอีกอ๋อน้ำดื่ม ของยายปลาเนี่ย น้ำดื่มของยาย ขนมเค้ก อันไหนเก็บใส่ตู้ หมดยัง ชาวราม โอ้ยยังมีอีกอันหนึ่งนะไม่หมดนะเนี่ยชาวรามนี่อีกอันหนึ่ง ยังไม่หมด แล้วมีอะไรอีกเนี่ย ผักชีใส่ตู้เย็น ไว้ หมดยังหมู หมดละอันเนี้ย ของใส่ตู้เย็นตรงนี้ อันนี้กุ้งใส่ช่องฟิตแช่แข็ง ตู้แช่แข็งต่างหาก ตู้เย็นต่างประเทศนะคะตู้ที่เขาแช่ของ ที่ว่ามันไม่ได้แช่แข็งอะต่างหากเลยพี่น้องมันไม่มีรวมนะคะไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราชั้นบนจะเป็นตู้แช่แข็งชั้นล่าง จะเป็นพวกแช่น้ำแช่ผักอะไรใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่ได้ไม่ใช่นะคะ ต้องแยก กุ้ง กุ้งยายปลาซื้อกุ้งยี่ห้อเนี้ยดีมากๆนะคะเพราะว่ามันเป็นกุ้งสดแช่แข็ง ลูกอม นี่ค่ะ ลูกอมยายปาก็จะเทใส่อันนี้ไว้อะนะคะ เวลาจะไปทำงานอะไรเงี้ย สมมุติว่าวันนี้กิน วันนี้2 วันหมดอะไรเงี้ยยายปาก็เอาไปใหม่ ใส่กระเป๋าเสื้อ วันนี้เหมือนฝนจะตกเลย นี่กล่อง แยกพลาสติก ถุงก็ต้องซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะ ที่เนี่ยต้องแยกถุงพลาสติก กระดาษต่างหากนะคะนี่ถุงพลาสติก ก็ถุงเศษอาหารอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะใช้เป็นถุงแบบนี้ อันนี้ที่จริงยายปาจะซื้อไปเมืองไทยนะเนี่ย เพราะว่ามันกลิ่นรสมะนาวนะคะ เลยอย่างแมงวันไม่เกาะ อันนี้มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งบดนะคะเอ้ยถุงเล็กนิดเดียวเอง ถุงละคราบ ยายปาก็นึกว่าเยอะนะคะ แล้วมันก็ยังดีอยู่นะเนี่ย ที่นี่ต้องแยกอะไรให้เรียบร้อยนะคะพี่น้อง เนี่ยเวลาเป็นกล่องนี่ก็ต้องบี้แบบเป็นขี้แบบเนี้ยนะคะพี่น้อง